โยงใยอาเซียนวันนี้เสนอเรื่อง สองพันสิบห้า อาเซียนกำลังจะเริ่มต้น เราทราบกันดีแล้วว่า สิบ ประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะร่วมเดินทางเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนอย่างเป็นทางการ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสิบห้า ปี สองพันสิบห้า นี้ อาเซียนจะมีอายุย่างเข้า สี่สิบแปด ปีแล้วครับ เพราะ ห้า ประเทศสมาชิกผู้ก่อตั้ง ได้แก่ ไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์เริ่มจับมือสร้างความผูกพันในฐานะสมาชิกอาเซียนมาตั้งแต่วันที่ แปด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามด้วยจำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ บรูไน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เวียดนาม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า สปป.ลาว และเมียนมา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กัมพูชา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และเชื่อว่าในอนาคตเราอาจมีโอกาสได้ต้อนรับสมาชิกลำดับที่ สิบเอ็ด นั่นคือติมอร์ตะวันออกครับ โยงใยอาเซียนสนับสนุนโดยฐานเศรษฐกิจ